ลง YouTube สวัสดีครับ เอาเฮ้ยค้างกูเปล่านะ เอามาแล้วมากีตาร์มาแล้ว
เอาไม่ฟาววะ
อ๋อ
ยังโหลดไม่บางไฟล์โหลดไม่เสร็จเลย ไม่ฟาวแล้วไม่ฟาวแล้ว
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวัง เรา มาตั้งนานแล้ว
ออนไลน์ออนไลน์
แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม ไอ้เหี้ยมีค้างด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่เดินต่อให้กูอ่ะ
เย็นแล้ว
ไอ้มันค้างอย่างเงี้ยเอาทำไม มันยังคง ผิดจังหวะ
เข้าแล้ว
ไม่จดร้องไม่ถูกเลยจำ
ไม่ฟังอ้าวจานไหนวะ
คำว่ารัก ฟังอยู่ในเสมอ
หมดเวลา อ้าวเปล่าเปล่าเหี้ยเปล่าไหนวะเปล่าเขาจะร้องเพลง
แต่ทุกครั้ง เจอเธออยู่ตรงนี้ ความเข้มแข็งที่ฉันเข้าใจ
มีเสียงหลบด้วย
เดี๋ยวเพิ่งทักดิหาเพลงใหม่เลย
อ่า
ล็อกบ้าง เฮ้ยออฟร้องคาราโอเกะเลย
สวัสดีสวัสดีก่อน
สวัสดีชาวโลกครับ
นี่คาราโอเกะคนละรอบเลย
อ่ะเร็ว
เริ่มเลย เอาแล้ว
ตึงตึงปอ
เรียกห้องน้ำมาด้วยปิดเลยปิดเลย
ให้นุ๊กสแคปแผ่นเลย
จะมีใครบางคนให้คำนิยาม
มึงร้องเพลงวะเนี่ย
ว่ารักคือความทุกข์ แตกต่าง
ไอ้สัสไอ้เหี้ยยัด
รัก คือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะตกอ้าวเฮ้ยกูเปล่านะ
มาตรงไหนวะ
เจมันไปเองอะ
ธรรมดา
เอามันแท้อะ
ไม่ไฟล์มันค้างเพราะว่ามันโหลดไม่เสร็จ
อ๋อโอเค บางทีก็ยิ้มโหแม่งเร็วมากเลย
มึงลองร้องอันอื่นดิ
เอามาด้วยกัน
ไม่ต้องลองเอาอย่างอื่นอ่ะไม่ใช่ Big Ass อ่ะฟังเพลง
โอเค แอมไฟแฟนเก่าเป็นไงวะใจคอดีกว่า เอาเพลงเก่าหน่อยครับ
นั่งนั่งหน่อย
โอ้ยเหี้ยหูไม่งงวะ
อ่ะ
เย่เอาแล้วยาวแล้ว
ตึงโป๊ะ
ยักกี้ค่ะสวัสดีชาวโลกหน่อย
สวัสดีชาวโลกครับ แต่แนวแต่แนวแนวแต่แนวแนวโอ้โอสโมสาโท อ่ะ ใช่ ฉันคิดถึงเธอ
แม่งเอ้ย
ฉันคิดถึงเธอ
เข้าไอ้สัส ไอ้สัตว์เอ้ย
ฉันคิดถึงเธอ ทั้งวัน
มันหอน
น้ำหอมของเธอ ท่าทางของเธอ ท่าทางของเธอคอนสบตาฉัน ฉันฝันถึงเธอ ฉันเพ้อถึงเธอ ฉันหวังว่าเธอจะเหมือนกั
ไม่อันเดียวไอ้เหี้ย
น ท้องฟ้าของเรา สายน้ำของเรา กับเพลงของเรา เอา เพลงของเราเพลงของเรากับเพลงของเราเพลงของเรา เพลงของเราเพลงของเรา
ไฟแดง
โอ้ ใครใครจะรู้มีใครที่เขาห่วง เธอลมเอ่ยทำไมไม่หวนไม่จะห่างหาย ใจคอจะทิ้งไป เจ้าจะรู้จะเห็นบ้างไหมใจคนที่รอ